โอ้อันนี้มันมันต้มคล้ายๆมันแก้ว
ถามใหม่ดินิ่ม
ฮะ
ถามใหม่ดิจะเอาอะไรนะ
ลุงมีมันแก้วไหม มันแก้ว เนี้ย <laughs> เจอคำถามนี้ก็หงายเก่งเลย อันนี้กระเทียม
А это чеснок.
หอมหัวใหญ่ อันนี้
А это сельдерей 3 рубля.
รีรูเบิล
3 рубля.
ที่รูเบิล
3. Бобы красные.
อันนี้เมล็ดผัก
อันเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลแห้ง
แอปเปิล
А это
เคี้ยวกินอร่อย
ไม่ทำยังไง
เคี้ยวกิน
яблочки.
เล่น
ถั่วแดงอะ
ถั่วแดงถั่วขาว
มือเย็นหมดแล้ว
อยากได้มันแก้วอะป้า
เอาใหม่ดิ
มันแก้ว
Переводчика надо.
พี่มนซื้อของยายหน่อย
มาดามนิ่ม จะซื้อจะหาอะไรนะมันแก้ว
แก้วนี่เอาของยายหน่อย
กี่บาท
2 рубля.
One or two?
Да.
Да.
Два.
โด2 บาท
Берите.
ได้
อันนี้เอาไว้ทำอะไรกินเนี่ย
ถั่วที่เราที่นิ่มต้มหวานเนี่ย
А это
โอ้ใช้เวลานานนะเนี่ยแล้วเนี่ยกี่บาท
ใช่
Вам сладкое или кислое?
กี่บาทนะ
<laughs>
Один, два, три,
Два. Ага.
два,
Два.
два,
2,50. Значит, давайте 4,50.
Два, два,
А, 2,50.
Четыре.
Ага, 4,50.
โอเค 4 บาท
Молодцы, девочки, молодые.
ยายไม่มีมันแก้วเหรอยาย อยากได้มันแก้ว
О, гроши наши знают.
มีไหม บาทหนึ่งมีไหม ไม่มีไม่เป็นไร
Гроши добре наши знают.
อ่ะพี่มนต์เก็บตังค์ไว้ก่อน
Так, вот вам вот таких вот.
มีไหม
Возьмите пись. Где ваш друг?
ได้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 
ฟังไม่รู้เรื่อง
4 บาทนะยาย Четыре
4,50 копеек вот таких.
โอเค
Еще надо еще таких.
Хорошо.
Нет,
Плохо, еще надо 50 копеек.
อ๋อ 50 cent
Ага.
Она сейчас все гроши выманит.
ป้าไม่บอกล่ะ
О,
ได้ Хорошо.
да. Да, хорошо.
Enough ยาย
Хорошо, берите, все, спасибо.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกินอร่อยไหมเนี่ย
Вот это надо сделать.
หัวหอมมีแล้วที่บ้านมีแล้ว
Грошей нема уже.
А,
อร่อยไหม
ยังไม่เข้าปากเลย
อันนี้กินได้เลยอะ
Кисленькие.
ก็แอปเปิลแห้งอ่ะ
เหนียวตายแล้วเคี้ยวไม่ออก
อมไง
ให้กูอม
เขารีบรีบยัดบอกมือเอาไปมึงซื้อแล้ว
То не по национальности.
А такие не хочешь попробовать?
Хорошо.
Попробуй.
Спасибо.
Попробуй.
Вот, спасибо, добро говорит.
Спасибо.
Чипсы, как чипсики, только яблоки.
Спасибо. เขาบอกหวาน โอเค อันนี้ไม่เหลือ
Это надо компот варить, девочки.
จ้าขอบคุณค่ะ
Понимаете?
ขอบคุณค่ะ
Но.
ซาบาชิบา
Есть
อันนี้
ซาบา
сладкие, если
พริกดองอร่อยนะ
ชิบา
хотите.
พริกดอง
О, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Иди сюда.
อะไรยาย
อ่ะ รสแรกแจกแถมว่ะ
อันนี้แตงกวาดอง
ไม่กินของดองอันนี้ ของแดง
ยายกินเยอะมันตกขาว
อืมใช่
На, попробуй.
เนี่ย
А ты не попробуй.
อ่ะชิมชิม เป็นไง
อร่อย
เปรี้ยวเค็ม
Три. Ну.
А бобы не хотите, бобы?
Давай, ну.
Спасибо спасибо บ๊ายบาย